สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวบอร์ดที่รองรับ CPU Gen 12 จาก Intel ตัวใหม่ล่าสุด พร้อมกับเป็นแรมแบบ DDR5 ด้วยนะฮะ กับ GIGABYTE Z690 Aero G ครับ สำหรับบอร์ดตัวนี้ที่เราได้มานะฮะ ก็คือนี่เลยครับ Z690 Aero G ซึ่งตัวนี้จะมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือเป็น DDR4 และ DDR5 ตัวที่เราได้มาเป็น DDR5 จะไม่มีลงท้ายนะครับ แต่ถ้าเกิดมีลงท้ายด้วย DDR4 ก็จะเป็นรุ่นที่ใช้แรม DDR4 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยก็คือจะใช้ DDR5 นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแบบ DDR5 รองรับ Intel Gen ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูตัวสินค้าครับว่ามันเป็นยังไงครับ ก่อนอื่นเรามาดูที่ตัวกล่องกันก่อนนะ ก็จะเป็นโทนขาวแบบนี้ แล้วก็ที่มันเด่นชัดเลยก็คือ PCIe 5 และ DDR5 ก็คืออันนี้ในส่วนของกราฟิกที่รองรับ PCIe 5.0 นะครับในอนาคตนั่นเอง แล้วก็อันนี้คือเรื่องของ Memory DDR5 นั่นเอง แล้วก็ Intel ครับรองรับ Intel Gen 12 ตัวใหม่ล่าสุดและนี่เป็นชื่อรุ่นนะฮะ ก็เป็นโทนสีขาวแน่นอน ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆสำคัญสำคัญของเขานะ ก็แน่นอนว่าเป็นเรื่องของ PCIe แหละ แล้วก็ในส่วนของ Memory DDR5 และที่สำคัญครับ M.2 เยอะมากๆ รองรับถึง 4 สล็อตเลยทีเดียว M.2 4.0 นะ เป็น PCIe 4.0 นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัว อุปกรณ์ภายในเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรมาก เขาจะมีคู่มือก่อน คู่มือใช้ได้ทั้งหมดนะ ทั้ง DDR5 และ DDR4 แล้วก็จะเป็นนี่เสา Wi-Fi ครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็รองรับการใช้งานแบบ Wi-Fi แล้วก็มี SATA ครับ ให้ 2 ชุดให้น้อยนะเดี๋ยวนี้ เป็นสาย SATA แล้วก็ น็อตอันเนี้ยสำคัญเลย หายบ่อยมาก น็อตสำหรับ M.2 นะ ให้มา 1 2 ให้มา 3 อันน็อต M.2 เรามาดูตัวบอร์ดกันเลยนี่ โอ้โห สีน้ำเงินนี่ มันเป็นสีน้ำเงินจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ ผมคิดว่ามันเป็นพลาสติกตอนแรก นี่ฮะเราให้ดูบอร์ดเต็มๆก่อน นี่คือ GIGABYTE Z690 Aero G ที่เป็นรูปแบบของ DDR5 เป็นไง โทน Heat Sink ในส่วนของ Sink Back IO Sink M.2 ก็จะเป็นสีขาวนะ แต่ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นสีดำส่วนนี่ M.2 ตรงอีกชุดหนึ่งนี้ เซ็ตชุดใหญ่มาก อยู่ตรงนี้นะ ตรงเนี้ย มี M.2 ทั้งหมด 3 อัน เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกัน มาดู CPU ก่อนนะ นี่คือ Socket 1700 นะสำหรับใครที่ต้องการใช้ CPU ก็ดูให้ดีนะครับ รองรับ Intel Gen 12 นะ Socket มันจะมาอยู่ด้านบนแบบนี้ ปกติเนี่ยถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ ตัวฝาเปิดมันจะเปิดจากข้างล่างนะ แต่เนี้ยเปิดจากข้างบนละ DDR5 นะครับ รองรับ 4 แผงเป็นแบบ Dual Channel ถ้าเกิดติดตั้ง 2 แผงต้องติดตั้งสล็อต 2 และ 4 นะครับ Support Gen 2 Intel Core Processor DDR5 เห็นไหม อ่ะไหนๆเราดูนี้แล้ว นี่ช่องจ่ายไฟเลี้ยงเป็น 4 pin และก็ 8 pin นะ อย่างละชุด Gigabyte Creator Series ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานแบบทั่วๆไปการทำงานนะเน้นในเรื่องของการทำงานไม่ใช่แบบว่าเป็น Gaming Series แล้วก็ M.2 ครับตรงนี้อีก 1 ชุด และสล็อต PCIe 5.0 ครับ จะเป็นสล็อตเดียวที่อยู่ตรงนี้ สีขาวนะนี่ ที่เหลืออีก 2 สล็อตก็จะเป็น 4.0 ครับ ด้านล่างนี้ ก็มีสล็อต PCI ทั้งหมด 3 ช่องนะ ถามว่าอ้าวแล้วการ์ดจอที่มันเป็น 4.0 3.0 ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้เหมือนกันครับ 5.0 ยังไม่มาต้องรออนาคตนะ แล้วก็จะสกรีนตรงนี้ Z690 GIGABYTE แล้วก็คาดสีน้ำเงินนิดๆ ช่องเชื่อมต่อพัดลมเยอะมาก ชุดแรกก่อนเลยนี่ CPU OTP แล้วก็ CPU fan นะ อย่างละชุด ส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อไฟ ARGB นะฮะ สำหรับพวกพัดลมชุดน้ำปิดต่างๆ อ่ะ ช่องเชื่อมต่อพัดลมมีอีกตรงนี้อีก 2 นี่อีก 2 ชุด 4 แล้วนะ 4 แล้วนะ ตรงไหนอีก นี่ด้านล่าง 4 5 6 7 8 8 ชุดแล้ว แล้วก็นี่เชื่อมต่อ ARGB ตรงนี้อีกสรุปพัดลม 8 ชุดเลยนะ แล้วก็เรื่องของ พอร์ต SATA เชื่อมต่อ SATA มี 6 ชุด ก็กำลังดีครับ พอร์ต SATA 6 ชุด ไม่มากไม่น้อยเกินไป ตอนนี้ผมหรือเขาเรียกว่าเป็น Heat Sink ชุด cover ของ M.2 ออกมาแล้วนะ ก็นี่จะมีซิลิโคนเห็นไหม แต่เป็น Thermal Pad จำนวน 3 ชุดนะตรงนี้แล้วก็อันนี้อีก 1 ชุด แยกกัน เปลือยๆมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ เห็นไหม แล้วก็สล็อต ดูใกล้ๆ นี่ เป็น 4.0 นะ M.2 ติดตั้งได้ทั้งหมด 4 ตัว ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปเรามาดูด้านหลังนี่หลังบอร์ด ก็ ไม่ได้มี cover อะไร มีลายปริ้นตรงนี้ด้วย น่าจะมีแสงไฟนะ เนี่ย ตรงนี้เป็นชิป นี่อยู่นี่ ก็จะเป็น heat sink ระบายความร้อนที่ตัว chipset นะครับ ที่ Back I/O ครับ พอร์ตเชื่อมต่อก็มีมาให้พอดิบพอดี เอา USB ก่อนแล้วกัน USB เนี่ย ทั้ง 3.2 แล้วก็แบบตัวเก่านะ 1 2 ตรงนี้ 4 เป็น 6 7 8 9 10 รวมกับ Type C ด้วย ทั้งหมด 10 พอร์ตนะ ถ้าเป็นแบบ Type A และ Type C ผสมกันอะ แล้วก็ ในส่วนของอันนี้ พอร์ตเชื่อมต่อจอ HDMI แล้วก็ Display นะ แล้วก็มี LAN ครับ แล้วก็ชุด Audio ครับตรงนี้ แล้วก็แน่นอนครับ Wi-Fi นี่คือชุด Wi-Fi ก็ตัวการ์ดมันติดอยู่ตรงนี้เนาะนี่ผมมันชิดกับ M.2 เลยอะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะในส่วนของ Z690 ในส่วนการทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะ กับ Intel Gen 12 ด้วยเราแบบทดสอบแบบเต็มๆกันไปเลยนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่หน้า BIOS ของตัว Z690 Aero G จากทาง GIGABYTE แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าตา BIOS ต่างๆ คร่าวๆนะการปรับจูนต่างๆนะครับ คงไม่ได้มาปรับ Overclock อะไรให้ดูนะ ตอนนี้ Memory อยู่ที่ 4,800 นะครับ แต่ว่า RAM ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยคือ bus 5,200 นะฮะ นี่ 5,200 แล้วเปิด XMP ได้เลย แล้วก็ CPU เนี่ยวิ่งอยู่รอบ 1,000 หลักๆ แล้วโดยหน้าตาของตัว BIOS เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวเก่าเท่าไหร่นะ อันนี้สเปคคร่าวๆนะ i5 12600K แล้วก็ RAM 32 GB เราใช้ Corsair นะครับ แผงละ 16 GB อันนี้เป็นหน้าต่างแบบ Easy Mode นะ แบบดูง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวเราลองเข้าที่ตัว Advanced Mode นะ ปั๊บ นี่ โอ้โห ก็จะมีรายละเอียดในการปรับจูนต่างๆ ก็เหมือนกับตัวเก่าๆแหละนะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันมากนักนะ ใครที่สามารถปรับ overclock ได้เนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหา ในส่วนของ temperature ของ CPU ตอนนี้ 32 องศาเท่านั้น 31 องศาเนาะ โดยประมาณชุดลมที่เราใช้เนี่ย เป็น Noctua NHU 12A ตัวนี้ Chromax Black ด้วย เรียกว่าตัวเทพเลย เอาตัว i5 12600K ตัวนี้อยู่ได้สบายๆนะ แล้วก็ตรงนี้คือส่วนของการปรับจูน Overclock ทั้งหมดเลยนะครับ ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะ แนะนำอย่างหนึ่งครับสำหรับใครที่ต้องการเปิดใช้งาน Internal Graphic หรือว่า iGPU นะ ตัวนี้เป็น Intel UHD Graphic 770 แล้ว ได้ข่าวว่าแรงสูสีกับ GT 1030 เลยนะ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมา test กันทีหลังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราให้ดูรายละเอียดคร่าวๆเกี่ยวกับหน้าตา BIOS ก่อน นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ System Info นี่คือรายละเอียดต่างๆ Boot ก็มาเลือกว่าจะ boot เข้าอันไหนอะไรแบบนี้นะ เข้าดูโหมด Smart Fan หน่อย ปั๊บอ๋อก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับการปรับจูนต่างๆ ของพัดลมของเครื่องนี้นะ นี่จะเตือนไหมว่าถ้าเกิด CPU fan เกิด Error นะ หรือจะไม่ต้องไปยุ่งมันก็ได้นะ มันก็จะเป็น PWM ปรับ auto ทั้งหมดเลยนะฮะ หรือว่าใครอยากจะปรับให้ Full Speed ก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของตัวหน้า BIOS ของ GIGABYTE Z690 Aero G ครับ และนี่ก็คือในส่วนของบอร์ด GIGABYTE Z690 Aero G นะครับ ซึ่งรองรับ DDR5 ในส่วนของ RAM นะ แล้วก็ PCIe เป็น 5.0 แล้วด้วย ต้องบอกว่าในส่วนของบอร์ดที่เป็น DDR4 เนี่ยอาจจะหาซื้อได้ง่ายกว่านะครับ ผมลองเช็คราคาแล้วอยู่ที่ประมาณหมื่นนิดๆ ไม่ถึง 11,000 นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น DDR5 เนี่ยอาจจะบวกขึ้นไปอีกเล็กน้อยนะครับ และในส่วนของการทดสอบทั้งระบบทั้ง System ที่เป็น Gen 12 เนี่ยคลิปต่อๆไปได้ชมกันแน่นะครับ แน่นอนว่าเราจะมาทดสอบเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็เล่นเกมให้ดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็แค่มาแกะกล่องให้ดูกันก่อนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้นะครับ ฝากด้วย channel ของเรานำเสนอเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานทางด้านตัดต่อวิดีโอ หรือว่างานกราฟิกต่างๆ และที่สำคัญครับเรายังมีนำเสนอเกี่ยวกับ CaseMod แปลกๆนะฮะที่หลายคนไม่เคยเห็น ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ